ดูดูกันค่ะเพื่อนๆเดินกันเป็นขบวนเลย จะต้มหรือจะลาบดีเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชยาได้เก็บภาพไก่งวงนะคะ มาฝากเนาะ เขามาเดินในสวนรอบๆบ้านนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการแอบถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาจะไวต่อความรู้สึกมากๆเนาะ ด้วยสัญชาตญาณที่แบบว่าเขาต้องเอาตัวเขารอดนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กหน่อยก็คือเขาจะตื่นตัวไวมากๆเลยนะคะ ชยาต้องถ่ายในบ้านค่ะ ภาพอาจจะไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันต้องผ่านกระจกนะ <laughs> ถ่ายผ่านกระจกค่ะ ซูม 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 ตัวนี้ค่ะ คือจะเห็นชัดเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก๊อกแก๊กนี่คือเขาจะรวมตัวกันเลยนะคะ เพื่อที่จะ ย้ายเลยนะคะ <laughs> ย้ายที่เลยอะแต่ผู้คนที่นี่เขาก็จะไม่จับกินกันนะคะ ที่เขาจะไม่ปลอดภัยก็จะเป็นพวกแรคคูนเนาะ ที่จะจับเขาแล้วก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เพราะว่าเขาบินนะคะ เขาจะบินสูงมากๆเลยค่ะเขาก็พากันเดินออกหากินค่ะ เพราะรอบๆบ้านก็จะมีฟาร์มข้าวโพด ฟาร์มถั่วเหลืองเนาะ ในฤดูนี้นะคะ และส่วนในหน้าหนาวค่ะ เขาก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ แล้วก็บินสูงมากนะคะ บินกันสูงมากๆ ต้นไม้สูงๆนี่คือเขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆเลยนะคะและไก่งวงพวกนี้เขาก็เป็นสัตว์ปีก แล้วก็เป็นสัตว์เลือดอุ่นเนาะ แล้วก็เขาจะทนทานต่อความหนาวได้มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลบสามสิบ ลบสี่สิบ นี่คือเขาก็อยู่ได้สบายเลยเนาะ ไม่ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะต้นไม้ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในช่วงฤดูหนาว ก็จะเป็นต้นไม้ที่เปลือยเปล่าโดยที่ไม่มีใบนะคะ เพราะใบก็จะร่วงหล่นออกมาหมดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ก็จะมีแค่กิ่งไม้และพวกเขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะ ในช่วงปลายฤดูร้อนแล้วก็ต่อฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ผู้คนที่นี่ในแถบชนบทนะคะ ก็จะคุ้นเคยกับการที่จะเห็นฝูงไก่งวงนะคะ ที่เขาจะมาหากินในตามสวน เดินตามสนามหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็จะเห็นเขาข้ามถนนเป็นฝูงๆนะคะ ก็จะเป็นภาพที่ชินตากันค่ะ ถ้าพวกเขารวมตัวกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ คือไม่ปลอดภัยสำหรับน้องแมวนะคะ ถ้าแมวเห็นนี่คือแมวต้องเลี่ยงเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ต้องโดนจิกจนวิ่งหางจุกเลยค่ะ ตัวนี้ก็ถ่ายแบบซูมๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราจะใกล้เขาไม่ได้เนาะ ถ้าเขาเห็นเราเขาก็รีบเดินหนีกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาจะออกมาหากินที่ฟาร์มถั่วเหลืองข้างๆบ้านค่ะ บางกลุ่มเขาจะมีเกือบจะ ยี่สิบ ตัวเลยนะคะ เพื่อนๆ ชยาเคยนับดูเนาะ มี สิบแปด ตัว สิบเก้า ตัวนะคะ เยอะมากๆเลยอะ ก็ได้แต่ภาวนานะคะว่าให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย